คิดทันเรื่องเงินทอง วางแผนเรื่องลงทุน กับดรนิเวศน์ เหมวชิรวรากร ณรงค์สุทธิรักษ์ กาญจนาหงษ์ทอง และจิตติมาทวาเรศ ในรู้ใช้เข้าใจเงิน
สนับสนุนโดยบริษัทคลาสสิกโกฟิวเจอร์สอนาคตทองเรามองขาด โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด จบม สาม แล้วต่อ สี่ ห้า หก หลักสูตรอินเตอร์ที่ไหนดี มาที่ The College ของ Asian U สิ ภาษาดีพื้นฐานแน่น อย่าพลาดสมัครเลยวันนี้ โทร ศูนย์ สอง สอง ห้า สาม สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง และมหกรรมยิ่งใหญ่ของเมืองไทย Thailand Mega Show สิบสี่ถึงยี่สิบสอง มกราคมศกหน้าที่ Impact
สิบนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีค่ะช่วงที่สองของรู้ใช้เข้าใจเงินนะคะเช่นเคยกับทุกวันจันทร์แบบนี้นะคะเรามีนัดกับอาจารย์นิเวศค่ะดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรนะคะคุณผู้ฟังที่มีคำถามนะเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะคะอยากอยากสอบถามอาจารย์นิเวศนั้นก็เชิญได้เลยนะคะ เอส เอ็ม เอส เข้ามาค่ะหมายเลข สี่ หนึ่ง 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 เก้า หก ห้า นะคะหรือว่าจะฝากคำถามมาทางด้านหลังไมค์ก็ได้ ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด ค่ะก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับอาจารย์นิเวศนะคะมาดูดัชนีกันสักนิดนึงค่ะ สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะคะก็ลบลงไปอีกแล้วค่ะ สามจุดหนึ่งหก จุดนะคะล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบจุดเก้าสิบ จุดนะคะแต่ว่าวอลุ่มการซื้อขายนั้นนะคะก็ขยับขึ้นมาค่ะ สามพันสามร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพูดคุยกับอาจารย์นิเวศกันนะคะซึ่งตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายเรียบร้อยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณจิตติมาท่านผู้ฟังทุกท่านครับฮะ
ค่ะอาจารย์เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีงานมหกรรมลดภาษีนาทีสุดท้ายอาจารย์ได้ไปเดินหรือว่าได้ซื้อ อาร์ เอฟ แอล ดี เอฟ ไปเรียบร้อยหรือยังคะอาจารย์คะ
โอ้ไม่ได้ไปเดินเลยครับแต่ว่าคิดว่าสัปดาห์นี้หรืออย่างอย่างช้าที่สุดก็สัปดาห์หน้าก็ต้องซื้อแล้วนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็คิดว่าคงจะไปซื้อตามปกติครับนะเต็มเต็มอัตรานะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเรื่องการลงทุนเนี่ยมัน มันเรียกว่า เรียกว่า ยังไงนะฮะคือการการได้ลดอัตราภาษีเนี่ยนะครับ มันทำให้เราผลตอบแทนเราดีขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ลงทุนในหุ้นในระยะยาวผลตอบแทนมันก็ดีอยู่แล้วนะฮะโดยโดยทั่วไปเนี่ยนะฮะถ้าลงทุนระยะยาวเนี่ย
อืม ค่ะ
ความเสี่ยงมันก็ไม่สูงมากนะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ก็ต้องก็ต้องใช้สิทธิ์
ใช่
ทุกปีครับอ่า
ค่ะก็ใช้เต็มที่และอย่างที่อาจารย์บอกว่าตอนซื้อเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้กังวลในเรื่องของดัชนีนะเวลานั้นมากนักด้วยใช่ไหมคะอาจารย์เพราะเราดูวัตถุประสงค์เรื่องของลดภาษีนะคะ
ครับเพราะ เพราะเวลาลงทุนระยะยาวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
การลงทุนระยะยาวเนี่ย เราจะต้องกระจายไปเรื่อยๆทุกปีทุกปีแล้วก็อย่าสนใจเรื่องเอ่อ เอ่อ ดัชนีหุ้นนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เอ่อบางทีมันก็สูงบางทีมันก็ต่ำมันก็เฉลี่ยกันไปนะ
อืม ค่ะ
โอกาสที่เราจะไป เก็งได้ซื้อได้ถูกขายได้ ซื้อได้ถูกทุกทีเนี่ยมันยาก
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ต้องสนใจเลยนะการลงทุนระยะยาวเนี่ย เหมือนกับถ้าเราต้องต้องต้องการที่จะลงทุนในหุ้นระยะยาวเพราะเราคิดว่ามันให้ผลตอบแทนประมาณปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติอย่างนี้เฉลี่ยนะ เราก็ซื้อลงไปเรื่อยๆนะครับถ้าสมมติว่าเรากินเงินเดือนอยู่เนี่ยทุกเดือนมีเงินออกมา
ค่ะ ก็ dollar cost ไปเลยก็ได้
นะ อ่า dollar cost average ก็ซื้อไปเรื่อยๆเอาตัวที่เราคิดว่าระยะยาวเข้าไปได้นี่นะ
ค่ะ
ทยอยซื้อไปเรื่อยๆไม่ต้องสนใจครับว่าราคาหุ้นจะเป็นยังไง เอ่อดัชนีจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจเลยนะเอาเฉพาะตัวหุ้นอย่างเดียวก็พอ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมแต่ว่าเรื่องของ อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ ก็คล้ายๆกันนะก็ก็จะเป็นการ
ค่ะ
เอ่อซื้อแบบจะ dollar cost ไปสำหรับคนที่ไม่มีเวลาตามมาก นะแล้วก็ไม่ไม่เข้าใจวิธีการลงทุน แบบเลือกเป็นรายตัวนะฮะ ก็ทำแบบนี้นะฮะผลตอบแทนย่อมดีกว่าการฝากเงินแน่นอนนะ
ค่ะ ค่ะ แล้วโดยปกติค่ะถามอาจารย์นิดนึงเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาไปปลายปีก็จะมีคนมาถามเกี่ยวกับเรื่องของการเอสวิสกองเปลี่ยนกองกองนี้ผลการทำงานปีที่ผ่านมาไม่ดีเลยจะเริ่มไม่เอาละอยากเปลี่ยนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม อืม
อาจารย์มีมุมมองในเรื่องปกติอาจารย์สวิตไหมคะหรือเราเรามองภาพรวมพอไปได้เราก็ไม่เปลี่ยนละก็เป็นกองเดิมไปเลย
ใช่ครับคือผมก็ไม่เปลี่ยนเพราะเอาความสะดวกนะครับ
ค่ะ
แต่บางคนอาจจะบอกว่าก็สะดวกหลายแห่ง
อืม
ก็ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะแต่ว่าวันแรกเนี่ยครับเลือกเอาที่เราคิดว่า มาตรฐานใช้ได้ นะครับไม่ต้องไปเลือกคนเก่งนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราคิดว่าเลือกคนเก่งเนี่ยมันมักจะเก่งตอนปีที่เราดูนะฮะ
ค่ะ
พอหลังจากนั้นมันก็จะแย่ลงนะฮะมันก็จะมีโอกาสอย่างนั้นสูงเหมือนกัน
อืม
คือถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยผมว่าสัก สามสี่ ปีขึ้นไปนะคือลงลงไปแล้ว
ค่ะ
สามสี่ ปีไปเปรียบเทียบดูแล้วมันแย่
อืม
ใช่ไหมไม่ดูไม่มีท่าทีจะดีขึ้น อย่างนี้ก็อาจจะพิจารณาเปลี่ยนแต่ไม่ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกปีนะเพราะว่าถ้าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกปีเนี่ยมีโอกาสที่เราจะแย่เพราะว่า
ค่ะ อันนั้น
คือไอ้พอเปลี่ยนนะเราก็จะไปหาคนที่ปีนี้ทำได้ดีใช่ไหมก็เขาก็คุยคุยไปเราก็นึกว่าเขาเก่ง
อ่าใช่ ค่ะ อ่า
พอ จริงๆเขาฟลุกกันนะครับปีปีปีที่เราดูมันเป็นปีฟลุก
ค่ะ
เราก็จะเปลี่ยนเข้าไปหาเขาพอปีหน้ามันไม่ฟลุกแล้วมันก็จะตกลงมา
ค่ะ
นะก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าจะเปลี่ยนก็ต้อง สามสี่ ปีขึ้นไปแล้วค่อยคิดเปลี่ยนนะไม่งั้นก็ต้องทีแรกก็ต้องลงไป
ค่ะ
แล้วก็ต้องคิดว่า ผู้จัดการกองทุนรวมบ้านเราเนี่ยนะครับ คือมันยังไม่เป็นไม่ยังไม่เป็นลักษณะแบบใช้ฝีมือเป็นมืออาชีพเหมือนเมืองนอกนะครับ
อืม ค่ะ
คือของเราเนี่ยเอาเป็นว่า บริษัทจัดการกองทุนเนี่ยได้ประโยชน์ทางด้านภาษีเป็นหลัก นะฮะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
อาร์ เอ็ม เอฟ อาร์ ที เอฟ หรือว่ากองทุนธรรมดานี่ก็ได้เปรียบทางด้านภาษีนิดหน่อย นะครับเพราะว่าปันผลก็ไม่ต้องจ่ายภาษีนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ก็ก็เลยคิดว่าเอ่อยังยังหาไม่ได้ที่ว่ากองนั้นเก่ง
ค่ะ
กองนี้ไม่เก่งเนี่ยยังยังไม่ใช่ชัด
อืม
เมืองนอกนี่เขามีนะครับเพราะว่าเขา คนบริหารกองทุนนี่เรารู้เลยว่าอันนี้ปีเตอร์ลินช์บริหาร
อ่า
อันนี้
ค่ะ
บิลมิลเลอร์บริหาร
ค่ะ
อันนี้จอห์นเนฟ ชื่ออะไรอย่างนั้นอ่ะมันเมืองไทยเราไม่มี
อืม
เมืองไทยเรานี่ถามว่ากองทุนกองนี้ใครบริหารเราจะบอกว่าอันนี้บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมนู่นอันนี้อะไรแต่ไม่รู้ใคร
อ่า ใช่
นะซึ่งมันไม่เป็นแบบเหมือนกับมือมืออาชีพที่บอกว่าผมเองนะอันนั้น
แล้วเขาก็จะ มืออาชีพเขาก็จะโดดเด่นในการบริหารในแต่ละช่วงเวลาที่ต่างกันหรือมีสไตล์ที่ต่างกันด้วยจะชัดเจนมากใช่ไหมคะอาจารย์
อืม ครับแล้วเขาก็ทุกวันนี้ผมดูเหมือนกับว่าบริหารโดยคณะกรรมการ
ค่ะ อืม
ไกลๆนะฮะก็หลายๆคนช่วยกันมานั่งประชุมมาอะไรตัดสินใจอะไรต่างๆซึ่งลักษณะนี้ก็คือไม่รู้ใครละนะเขาก็จะมีนโยบายอะไรของเขาซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
บางทีคณะกรรมการก็ไม่ได้ รู้เรื่องการลงทุนแบบ หลายตัวอะไรมากนักนะเพราะเป็นคนอาจจะเป็นกรรมการที่ไม่ได้มาทำเต็มเวลา อะไรอย่างนี้นะฮะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบเออนะก็ก็ให้ประโยชน์กับ นักลงทุนรายย่อยที่ที่ ไม่เข้าใจการลงทุนจริงๆนะก็เข้าไปใช้บริการเขา ก็หวังว่าจะได้ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยนะเฉลี่ยกลางๆนะไม่ดีไม่ร้าย นี่คือแนวของไทยซึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นปัญหานะครับว่า ถ้าดูสังเกตดูดีๆเนี่ยกองทุนหุ้นเนี่ยนะกองทุนหุ้นเนี่ยไปดูเถอะครับคนลงทุนน้อย
ค่ะ
อ่า กองทุนแต่ละกองนี่ เล็กๆเองครับบางทีมันไม่กี่ร้อยล้านก็มีนะ
อืม ค่ะ
นะพันล้านก็น้อยละนะส่วนใหญ่ก็ไม่กี่ร้อยล้าน กองทุนที่เป็นหุ้นล้วนๆนะครับเท่าที่ไปดูเห็นเนี่ยเห็นแล้วบอกโอ้โห สู้รายย่อยไม่ได้รายย่อยที่เป็นรายใหญ่นะครับ อ่า พวกรายย่อยที่เขาลงทุนเยอะๆเนี่ย ก็ใหญ่กว่ากองทุนนะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เหมือนกับว่า บทบาทของกองทุนรวมหุ้นเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเอ่อไม่ค่อยมากไม่ไม่โดดเด่นเพราะว่าคนก็ไม่ค่อย
อืมค่ะ
ไม่ค่อยเชื่อถือว่าโอ้จะจะทำได้ดีนะครับถ้าอยากลงทุนหุ้นเขาก็ทำกันเองกันเยอะ อ่าซึ่งแตกต่างจากเมืองนอกที่เป็นประเทศเจริญแล้วนะครับ
ค่ะ อ่า
เขาก็จะแหมทุกคนส่วนใหญ่ก็ลงกองทุนนั่นแหละนะคนที่บริหารเองเนี่ย น่าจะเป็นส่วนน้อยแล้วก็เป็นรายเล็กจริงๆนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นภาพรวมนะอย่างที่บอกกันไปสรุปก็คือใครที่อยากจะเปลี่ยนในส่วนของกองทุนเนี่ยก็อย่าปีสองปีนะคะตามคำแนะนำของอาจารย์นิเวศใช่ไหมสัก
อืม
สามสี่ ปีเนี่ยภาพรวมเพราะว่าบางทีอย่างที่เราพูดกันบ่อยๆนะคะอาจารย์ผลการงานที่ดีในปีนี้ก็ไม่ได้สะท้อนผลการทำงานในภาพรวมใช่ไหมคะ
อืม
นะก็ดูในแต่ละช่วงเวลากันด้วยอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจค่ะอาจารย์คะที่จะชวนอาจารย์คุยวันนี้เนี่ยเป็นหัวรองของกรุงเทพธุรกิจด้วยที่ว่าเรื่องของปีหน้าเนี่ยค่ะอย่างที่ทราบกันดีว่าเขาจะมีการเปิดเสรีใบอนุญาตของธุรกิจหลักทรัพย์หรือไลเซนส์เนี่ยนะคะ
อืม
ก็จะเปิดกว้างให้กลุ่มทุนใหม่เข้ามาขอใบอนุญาตได้อย่างเสรีนะคะตอนนี้เนี่ยเองเนี่ยก็มีการห่วงกันเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของราคาโอเคในธุรกิจเขาหลักทรัพย์เองเนี่ยเขาต้องตื่นตัวในเรื่องนี้กันมากอยู่พอสมควรแต่ในระดับเราเองเนี่ยนะคะอาจารย์ในระดับของนักลงทุนเนี่ยรายย่อยโดยเฉพาะรายย่อยที่เขาบอกว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักเลยทีเดียวที่ต่างคนต่างพุ่งเป้าเพราะว่าที่ผ่านมารายย่อยนั้น
อืม อืม อืม
โอ้โห ก็เรียกได้ว่ามีบทบาทสูงพอสมควรเลยทีเดียว ตรงนี้ถ้าเกิดขึ้นในปีหน้าเนี่ยนะคะ อย่างเราๆนักลงทุนเนี่ยจะได้รับผลกระทบอะไรยังไงบ้างไหมคะอาจารย์คะตรงนี้
คือผมคิดว่าผลกระทบชัดเจนอันหนึ่งก็คือราคาน่าจะลดลงนะครับนะครับค่าคอมมิชชั่นเนี่ย
ค่ะ
น่าจะลดลง ถ้าไม่ลดลงแล้วก็ขู่ว่าจะย้ายเดี๋ยวเขาก็จะลด <laughs> นะครับแต่ว่าก็คงจะไม่ลดแบบช่วงก่อนสมัยก่อนหลายปีก่อนที่มีการ เปิดเสรีค่าคอมมิชชั่นนะครับก็มีการเสนอให้บริการฟรีนะ
ค่ะ
ค่า brokerage ฟรี ค่าค่าคอมมิชชั่นเนี่ยไม่เก็บเลยนะขอให้คุณมี
อืม
การ volume ซื้อขายเท่านั้นเท่านี้อะไรเขาก็จะมีอะไรของเขานะครับ
ค่ะ
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยโบรกเกอร์เขาก็พอรู้ว่าถ้าทำแบบนั้นก็เจ๊งกันหลายแห่งนะ ก็การการลดลงมาก็อาจจะลดลงมาไม่ถึงกับศูนย์นะครับแต่ก็คงต้องลดนะครับ เพราะว่าถึงแม้จะบอกว่าราคานี้ก็ยุติธรรมละจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณเป็นโบรกเกอร์รายใหม่นี่นะ คือคุณจะไปดึงลูกค้าได้ยังไงถ้าสมมติคุณบอกว่าเอามาเทรดกับเราสิ เอ่อค่าคอมมิชชั่นก็เท่ากับคนอื่นนี่แหละ แต่ว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้ ใช่ไหมทีนี้ คนที่ซื้อขายหุ้นก็ก็คิดบอกเอ๊ะ คุณก็เป็นรายใหม่เนี่ย บทบาทอะไรก็ยังไม่เคยเห็นฝีมือก็ยังไม่ดียังไม่รู้ ใช่ไหมบริการจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าคุณเราจะไปเราก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นก็ต้องลดราคาลงมา
อืม
มันก็อย่างเงี้ยมันก็ต่างคนต่างลดมันก็ต้อง ค่าคอมมิชชั่นก็ต้องลดลงนะ
ค่ะ
ก็ลักษณะก็จะเป็นอย่างนั้น ซึ่งก็ เพราะนั้นหลักทรัพย์ที่เป็นโบรกเกอร์ก็จะ น่าห่วงหน่อยเหมือนกันนะครับการแข่งขันก็แน่นอนต้องสูงขึ้น
ค่ะ
ซึ่งก็ก็เป็นผลประโยชน์ของพวกพวกพวกเรานะครับที่เป็นนักลงทุน
ค่ะพวกนักลงทุน
แต่ว่าก็ต้องระวังเหมือนกันว่า ก็คงไม่ถึงขนาดว่าโอ้จะไปซื้อขายที่ไหนก็จะเอาค่าคอมมิชชั่นต่ำสุดอย่างเดียวนะ
ก็ต้องดูด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับมันมีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าเราไม่รู้นะเราก็มีข่าวอยู่เรื่อยว่า โบรกเกอร์มีปัญหาไม่ใช่โบรกเกอร์ก็คือพวก marketing คนรับออเดอร์มีปัญหาเอาหุ้นเราไปทำ เสียหายอะไรต่างๆใช่ไหมฮะจะไม่ไม่ได้สั่งซื้อก็ไปขายก็ไปซื้อเออซื้อคงไม่ซื้อไม่ได้สั่งขายก็ไปเอาหุ้นเราไปขายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่า
ความเสียหายมันจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเนี่ยเรื่องนี้ก็สำคัญนะอย่างน้อยต้องมั่นใจว่า
ค่ะ
จะไม่ไปทำ พอร์ตของเราเสียหายโดยที่เราไม่รู้ตัว
ค่ะ
หรือว่าบริษัทไม่เล็กเกินไปไม่อ่อนแอเกินไปจนกระทั่งแบบเอ๊ะถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย เราจะมีปัญหาหรือเปล่า ใช่ไหมบางทีเขาก็พูดบอกเอ้ยไม่เกี่ยวโบรกเกอร์ไม่เกี่ยว
ค่ะ
ยังไงหุ้นเราก็ต้องอยู่ในไอไอศูนย์รับฝากหลักทรัพย์อะไรเงี้ย แต่เราไม่รู้ครับรายละเอียดตรงนี้เวลาเกิดปัญหาขึ้นมาเราจะเพิ่งจะค้นพบว่าเออจริงๆมันมีมีช่องโหว่นะ นะที่คุณคิดว่าหุ้นคุณปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมีช่องโหว่บางอย่างแล้วก็นั่นนะเขาใช้ช่องโหว่ตรงนั้นเนี่ยนะโกงเราอะไรเรา ซึ่งตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับ
ค่ะ
อ่า
ก็เรียกได้ว่าอย่าดูตรงค่าคอมมิชชั่นอย่างเดียวใช่ไหมคะอาจารย์ต้องดู
ครับครับ
ภาพรวมประสิทธิภาพการบริหารงานความน่าเชื่อถือด้วยต่างๆนานาเข้ามาประกอบกันใช่ไหมคะ
อืม ครับ อืม ครับโดยเฉพาะความปลอดภัยของเงินเรานะพอร์ตของเรา
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ทีนี้พูดถึงเรื่องนี้ก็ขอ part ยาวไปนิดนึงนะคะอาจารย์พูดถึงธุรกิจหลักทรัพย์เนี่ย ในปีห้าแปดใช่ไหมคะอาจารย์ที่จะมีเรื่องของ เอ อี ซี ประประชาคมอาเซียนเนี่ย
ครับครับ
ในภาคในเรื่องของภาพการลงทุนเองในณเวลานั้นเนี่ยนะคะในอีกสามสี่
อืม
ปีข้างหน้าเนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนมันจะมีเสรีมากขึ้นจะมีนักลงทุนเข้ามาเราสามารถไปลงทุนข้างนอกอะไรยังไงได้มีการภาพเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างไหมคะอาจารย์
ครับ คือผมผมฟังดูผมยังสับสนนะครับบางทีก็อ่านดูบอกว่าปีหน้าแล้วนะครับไม่ใช่ปีห้าแปดอะไรตรงนั้นปีหน้าก็จะเริ่มมีเหมือนกับว่าเป็นอาเซียนลิงก์นะฮะอาเซียนลิงก์ก็คือคล้ายๆกับว่าเราอยู่ประเทศไทยเนี่ยแต่เราสามารถลงทุนใน
ค่ะ อืม
ตลาดหุ้นมาเลเซียสิงคโปร์
ในภูมิภาคเดียวกันเนี่ยได้ใช่ไหม
มาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมซึ่งโอ้โห
ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่เปิดตลาดให้กว้างขึ้นมาสามเท่าสี่เท่า
ค่ะ
ใช่ไหมซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ว่าโอ้เราสามารถที่จะลงทุนในหุ้นหลากหลายได้ใช่ไหมแล้วก็ในบางช่วงบางจังหวะนี่นะฮะเช่นบอกว่าเอ้ยตลาดหุ้นไทยมันแพงแล้วใช่ไหมแล้วก็หุ้นในประเทศไทยก็แพงแต่ยังมีหุ้นบางตัวในต่างประเทศที่มันถูกกว่าอะไรกว่า
อืม
ใช่ไหมมันก็จะเป็นโอกาสในการที่จะลงทุนนะตรงนี้ตรงนั้นก็คือ พูดกันมาตลอดนะครับแต่ว่าเรายังไม่เห็นภาพ ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะพอเปิดแล้วเนี่ยมันจะซื้อขายสะดวกได้ขนาดเหมือนกับเราสั่งซื้อหุ้นไทยเลยหรือเปล่าเพราะว่า
ค่ะ อืม
มันก็จะมีเรื่องของเขาเรียกว่าเรื่องของค่าเงินนะที่จะต้องมีการแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆซึ่งเขาก็พยายามบอกว่าต้องอัตโนมัติใช่ไหมซื้อขายหุ้นเนี่ยแลกเปลี่ยนค่าเงินอัตโนมัติเลยไม่ต้องไม่ต้องไปทำเรื่องทำอะไรต่างๆก็คือว่าตรงนี้เป็นอะไรที่ต้องจับตามองแต่ความจริงเรื่องนี้ก็ยังงงๆนะครับว่าตกลงปีไหนกันแน่แล้วก็
ค่ะใช่
ภาพ หลังจากนั้นจะเป็นยังไงนะซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยทำให้
ค่ะ
ผมว่าตลาดหุ้นก็จะมีค่ามากขึ้นนะหุ้นจะมีค่ามากขึ้นเพราะว่า
อืม
มันมีความต้องการเพิ่มขึ้นมาเยอะใช่ไหมถ้าหุ้นบริษัทดีเนี่ย คนจากไม่ใช่เฉพาะจากประเทศไทยจะซื้อคนต่างชาติก็จะมาซื้อในอาเซียนเนี่ยแล้วเขาซื้อได้สะดวก
อ่า
แล้วอาจจะเป็นรายย่อยเหมือนเราด้วยใช่ไหม
ค่ะก็จะ
ซึ่งก็ก็คงจะสนุกสนานนะครับถ้าถ้าออกมาแบบนั้นก็ ก็เป็นอะไรที่ก็เฝ้ามองอยู่เพราะผมเองก็เคยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ยลึกๆแล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยผมก็อยากซื้อนะไอ้หุ้นจีนเนี่ยที่บอกว่ามันโอ้โหดีสุดยอดบางทีก็ถูกด้วยเนี่ยแต่ทุกวันนี้คิดไปแล้วก็ไม่รู้แต่มันมันยุ่งเกินไป
ค่ะ อืม ค่ะ ยังติดปัญหานะแต่ว่าถ้าเขาเปิดเนี่ยมันก็น่าจะ
อ่า
อาจจะสะดวกขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์
ครับแต่นั่นก็ยังไม่ไม่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องอาเซียนลิงก์นะครับเขาเป็นอีกอีกระดับเพราะก็ไม่ได้อยู่ในอาเซียนนะ
ใช่ใช่อันนี้ข้างนอกใช่ ค่ะ
แต่ว่าแม้กระทั่งเปิดแค่อาเซียนเนี่ยผมว่ามันก็น่าสนใจ
ค่ะ
เพราะว่าบ้านเราเนี่ยบางทีคิดไป ตัวใหญ่ๆที่จะลงทุนมันก็จะมีเนี่ยแบงก์พลังงานสื่อสารอะไรใช่ไหมฮะมันบางทีมันไม่มีความหลากหลายเหมือนกับเราไป อะไรที่เกี่ยวข้องกับ การบริโภคเกี่ยวข้องกับเรื่องของไฮเทคถ้าเป็นหุ้นในสิงคโปร์ ใช่ไหม
อืม
หุ้นของอะไรต่างๆที่เป็นอินเตอร์เนี่ยมันมันบางทีเราก็ขาดไป
ค่ะ
นะถ้ามีตรงนี้เนี่ยผมว่ามันก็ ก็จะทำให้มันดูรู้สึกว่าน่าตื่นเต้นน่าน่าสนใจมากขึ้นนะ
ค่ะแล้วถ้าเทียบ
ก็เป็นสิ่งที่ดี
เทียบในเรื่องของความน่าสนใจของหุ้นบ้านเราเองหรือหุ้นตัวต่างๆในบ้านเรากับต่างประเทศถ้าสมมติเกิดเป็น เอ อี ซี เป็นอาเซียนภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จริงๆเนี่ย
ครับ อืม
แนวโน้มและความน่าจะเป็นของนักลงทุนในเขตภูมิภาคอาเซียนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่จะสนใจหุ้นบ้านเราในตอนนี้เนี่ยมีมากน้อยยังไงคะอาจารย์คะดูจากภาพรวมตอนนี้เนี่ยเขามองบ้านเรายังไง
เออผมก็คิดว่า คือแต่ละประเทศก็มีจุด แข็งของตัวเองใช่ไหมฮะพอมีจุดแข็งของตัวเองเนี่ยเขาขาดตรงนั้นเขาก็อยากจะอยากจะจะมาลงทุนบ้านเรามากขึ้นอย่างสิงคโปร์เนี่ยเขาไม่มีเกี่ยวกับเรื่องพวกอาหารหรือพวก
ค่ะ อืม
เกษตรหรืออะไรต่างๆใช่ไหมฮะเขาก็อาจจะบอกว่าเออดีมาลงทุน
ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่บ้านเราบอกว่าเออสิงคโปร์ก็น่าสนใจนะเขาก็จะมีพวกไฮเทคมีอะไรต่างๆใช่ไหมมีภาคบริการที่ใหญ่โตหรืออะไรต่างๆ ใช่ไหมหรือว่ามีภาคธนาคารที่เราสนใจ อะไรเงี้ยนะเพราะเป็นอินเตอร์ เราก็เราก็เข้าไปลงได้เพราะฉะนั้นโดยโดยรวมแล้วเนี่ยลักษณะแบบนี้จะทำให้ความต้องการ
ค่ะ
หุ้นในแต่ละตัวเนี่ยโดยรวมน่าจะมากขึ้น
อืม
ซึ่งก็จะเป็นผลดี
ค่ะ
และตรงนี้เนี่ยถ้าทำดีๆเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าคนนอกอาเซียนเองเนี่ยก็จะเข้ามามากขึ้นนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ที่
อืม
ที่จะทำให้ หุ้นน่าจะมี ค่ามากขึ้นนะผมว่า
ค่ะในส่วนของดัชนีหรืออะไรเองก็ในวันข้างหน้านี่ก็มีโอกาสถ้าสมมติภาพรวมเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจต่างๆสามารถไปได้ภาพรวมในเรื่องของภาวะการลงทุนตลาดหุ้นก็น่าจะมีความสดใสมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ อืมอืมครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เก่งๆกันได้นะคะอีกเรื่องนึงค่ะอาจารย์คะสั้นๆล่าสุดวันนี้นะคะที่เป็นข่าวหัวใหญ่อยู่พอสมควรเลยก็คือมีจะมีการกู้การออกพรกเงินกู้นะคะอาจารย์
ครับ
สองแสน ล้านเนี่ยพระราชกำหนดพรกเงินกู้ สองแสน ล้านใช้ฟื้นฟูระบบการป้องกันน้ำท่วมเนี่ยนะคะอาจารย์
อืมอืม
ตรงนี้เองเนี่ยจะจะทำบางคนก็บอกว่าปีหน้าในเรื่องของแบงก์ก็จะมีการแข่งขันกันดุมากขึ้นออกแบบนี้พันธบัตรก็จะเยอะมากขึ้นมันจะทำให้ภาพรวมการลงทุนเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์สำหรับปีหน้า
คือไอ้ไอ้ตัวนั้นนี่นะที่ผมฟังดูเนี่ยเขาก็สนใจที่จะออกเอ่อมา ในประเทศนะครับขายให้คนในประเทศไม่ได้ไปกู้ต่างประเทศเพราะว่าสภาพคล่องมันยังล้นอยู่
ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยนะถ้าออกแบบนั้นจริงๆเนี่ยตลาดหนึ่งที่น่าจับตามองก็คือเรื่องพันธบัตรรัฐบาล
ค่ะ
ซึ่งผมว่าน่าสนใจนะครับสำหรับหลายคนซึ่งยังไม่ค่อยกล้าเข้าเรื่องหุ้นมากเนี่ยนะฮะ
อืม
แล้วก็ฝากเงินได้ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยนะฮะ ก็น่าสนใจไปดูว่าเออพันธบัตรรัฐบาลที่จะออกมาเนี่ยมัน <coughs> ดอกเบี้ยเป็นยังไงซึ่งน่าจะดีขึ้นนี่เขาพูดถึงประมาณ
ค่ะ อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ อะไรต่างๆใช่ไหมฮะ
ค่ะก็ไม่น้อยเลยทีเดียว
เอ่อเพราะฉะนั้นบางคนก็อาจจะบอกอ้าวถ้าอย่างนั้นเราก็แปลงไป เงินฝากก็น้อยลงมาหน่อยก็ไปแบ่งบางส่วนไปเอ่อซื้อพันธบัตรรัฐบาล ใช่ไหมฮะตัวนั้นก็น่าน่าจะดีขึ้นนะส่วนที่เป็นพันธบัตรก็น่าจะดีขึ้น
ค่ะ
และการบริหารเงินเราก็น่าจะสะดวกขึ้นนะสำหรับคนที่มีเงินแล้วก็บอกว่ามีคนชอบพูดบอกว่าเนี่ยก็เอาหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์พันธบัตรกี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่เดิมทีเนี่ยบางทีบอกว่าพันธบัตรกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะแล้วจะไปซื้อที่ไหนอ่ะ
อืม ค่ะ
คนก็งงๆกันนะฮะมันยุ่งๆนะ
อ่า แสดงว่าปีหน้าเนี่ยแฟนคอพันธบัตรต่างๆเนี่ยนะคะก็จะมีทางเลือกมากขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ครับอ่าแล้วก็ตรงนั้นน่าจะเป็น อะไรที่พยายามสร้างตลาดตรงนั้นขึ้นมาทำให้การบริหารเงินของของประชาชนของรายย่อยพวกเราเนี่ยก็ ก็จะสะดวกขึ้นนะฮะมันก็พอสี่เปอร์เซ็นต์มันก็โอ้โอเคก็พอใช้ได้แล้วล่ะใช่ไหมฮะแบ่งบางส่วนไปลง
ค่ะ
นะบางคนอาจจะบอกว่าอ้าว ลดหุ้นลงมาหน่อยก็ยังได้ไปซื้อพันธบัตรก็ยังดีอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็ก็ดีขึ้นนะ
ค่ะ
ต้องต้องเข้าใจนะครับว่าพันธบัตรเนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ยนะครับก็ให้ผลตอบแทนดีนะครับ
อืม
บางทีไม่ใช่สี่นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยราคาพันธบัตรมันก็ขึ้นลงเหมือนกัน
ใช่
ในในในสหรัฐเนี่ยโอ้โหช่วงสิบปีที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย พันธบัตรให้ผลตอบแทนดีทีเดียวเข้าใจว่าดีกับหุ้นด้วยซ้ำไปนะครับเป็นช่วงที่แบบหุ้นไม่ค่อยดีเนี่ยพันธบัตรก็ขึ้น
ค่ะ
คนลงทุนพันธบัตรก็ได้ผลตอบแทนที่ดีก็ก็อันนี้เมืองไทยยังไม่ค่อยเกิดเพราะพันธบัตรบ้านเรามันไม่ค่อยมีนะฮะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็ดอกเบี้ยก็ยังต่ำมาก
ค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยก็มีโอกาสละสำหรับคนที่สนใจใช่ไหมก็ลองดูนะอาจารย์ว่า
อืม ครับ
ดอกเบี้ยที่ออกมาจะมากน้อยยังไงก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการลงทุนที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านะคะ
อืมอืมครับ
เอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะอาจารย์คะเดี๋ยวเจอกันใหม่วันศุกร์นะคะอาจารย์คะ
ครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรนะคะเจอกันทุกวันจันทร์แล้วก็ทุกวันศุกร์ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ฟังคะอย่างที่บอกนะบ่ายนี้ไปกันได้นะคะที่สนใจทิศทางราคาทองปีหน้านะจะจัดอยู่ที่งานมหกรรมรวมพลคนเทรดเทคนิคภาคที่สองนะคะที่ Meeting Room สามสิบสี่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะสำหรับคนที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
รู้ใช้เข้าใจเงินที่ Modern Radio เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม คลื่นความคิด
สนับสนุนโดยบริษัทคลาสสิกโกฟิวเจอร์สอนาคตทองเรามองขาด โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด จบม สาม แล้วต่อ สี่ ห้า หก หลักสูตรอินเตอร์ที่ไหนดี มาที่ The College ของ Asian U สิ ภาษาดีพื้นฐานแน่น อย่าพลาดสมัครเลยวันนี้ โทร ศูนย์ สอง สอง ห้า สาม สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง และมหกรรมยิ่งใหญ่ของเมืองไทย Thailand Mega Show สิบสี่ถึงยี่สิบสอง มกราคมศกหน้าที่ Impact